อ่อมน่องไก่ใส่ ใส่เมล่อนทุกคน ชิมมันเด้อ แซ่บแล้ว เดี๋ยวผักใส่ก่อน ผักใส่แยงกับต้นหอมใส่ก่อนให้มันหอมๆจักหน่อย เอาเมล่อน เมล่อนใส่ ใส่น่องไก่ เมล่อนใส่น่องไก่ เอาเมล่อน เมล่อนเมล่อนสีส้ม เมล่อนส้มมันละมันละออกหวานๆเมล่อนออกหวานๆ เมล่อนออกหวานๆมันก็สิบ่ บ่ออกเค็ม ปรุงกันเด้อ ได้แล้วทุกคน อ่อมน่องไก่ใส่เมล่อนนะจ๊ะ มากินนำกันเด้อ แซ่บๆแซ่บๆนำกันทุกคน หน้าตาแบบนี้นะทุกคน น่องไก่ใส่เมล่อน